ครับสำหรับตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่บนถนนพระรามสองนะฮะ มุ่งหน้าจังหวัดสมุทรสงครามนะฮะ
สมุทรสงครามเหรอ
วันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้เราจะไปวัดจุฬามณี
ครับวันนี้เราจะไปอัปเดตล่าสุดนะครับวัดจุฬามณีนะครับตอนนี้ได้ข่าวว่าเขาเปิดให้เข้าแล้วนะครับ เราจะไปอัปเดตอีกรอบนะครับว่า ตอนนี้เป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวพาทุกคนไปชมกันนะฮะ ตอนนี้กำลังเดินทางฮะ มุ่งหน้า วัดจุฬามณีนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดครับผม ครับสำหรับตอนนี้นะ เรามาถึงบริเวณ ใกล้ๆกับตัววัดจุฬามณีแล้วนะฮะ ก็บริเวณรอบๆใกล้ๆที่เป็นสวนมะพร้าวนะฮะ ก็จะทำเป็นที่จอดรถนะฮะ แต่รอบๆนี้จะเป็น ที่จอดรถที่เขาเสียตังค์จอดนะฮะ ค่าจอดสี่สิบบาทนะฮะ รอบๆบริเวณข้างๆวัดนะฮะเป็นลานจอดนะฮะ
นี่ไงพ่อเดินเดินเข้าไปตรงนี้
ก็มีที่จอดด้วย
ไม่รู้เหมือนกันเต็มแล้วมั้งเขาไม่เปิดให้ ก็ต้องไปข้าง
หาที่จอดนะ
ในเรื่อยๆ ตรงนี้เต็มแล้วลานนี้ นี่ไง มีที่จอดอยู่ทำไมเขาไม่ให้เราเข้า
ก็เราไม่เลี้ยวข้อที่แรก
นะ
อันนี้ได้ไหม
ตรงนี้เหรอ
นี่วะไม่รู้เหมือนกัน
ได้ไหม
มีที่จอดไหมตรงนี้ ครับตอนนี้เรามาถึงบริเวณรอบๆตัววัดจุฬามณีแล้วฮะ อันนี้เราเสียค่าจอดนะฮะสี่สิบบาทนะฮะ ก็ ข้างในไม่รู้ว่ามีที่จอดหรือเปล่านะครับ แต่เราเลือกที่จะ จอด เสียตังค์นะฮะสี่สิบบาทนะรอบๆบริเวณรอบ ตัววัดจุฬามณีนะฮะ รอบๆนี้ก็จะเป็นสวนมะพร้าวนะฮะ เขาก็จะทำเป็นที่จอดรถให้นะเสียค่าจอดสี่สิบบาทนะฮะ ครับบรรยากาศ รอบๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินลัด ป่ามะพร้าวนี่ไปนะฮะ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะฮะทางเข้าวัดจุฬามณีนะฮะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะคนก็ยังมาเยอะนะฮะ ลานจอดรถ หลายที่นะฮะที่เราผ่านมา สามสี่ ที่ฮะเต็มตลอดนะฮะ ที่จอดรถแน่นเลยฮะ ตรงนี้เป็นบริเวณ รอบๆวัดจุฬามณีนะฮะ ก็จะมีร้านค้านะฮะ คนมาขายของกันนะฮะ ในป่ามะพร้าวนะครับ บรรยากาศเย็นสบายนะ แล้วเราจะเดินเข้าวัดกันนะฮะ เป็นสวนมะพร้าวนะครับ นี่เป็นลานจอดรถนะฮะ เสียค่าจอดสี่สิบบาทนะฮะ มีคนก็จะมานั่ง กินข้าวกินอะไรกันนะฮะ มีร้านค้ามีอะไรรอบๆบริเวณวัดนะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะฮะ
ตำแตง
เป็นไง กินข้าวป่ะ พี่เขาตำอะไร
ตำแต่ก็ มีคิวอยู่เท่าไหร่ไม่รู้ค่ะ
โอ้คิวเยอะพี่
หนูก็ไม่รู้ยังไม่ได้บินเลย
บรรยากาศชิลมาก
อืม มีก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอ
เนี่ยมี โอ้เยอะอยู่
ไม่เขาขายก๋วยเตี๋ยวเหรอ
นี่ครับขายคิว
หกคิวได้ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวตำแตงเนี่ย ก็อยากจะขายแต่ไม่ทันจริง
อืม คนมาเรื่อยๆ
ๆค่ะ
เอาอะไรดี นั่งกินตรงไหนอ่ะ
พี่คะตำกุ้งสดได้แล้วนะ ตำกุ้งสด
แม่ค้าบอกคิวยาวมาก ส้มตำขายดี
ก๋วยเตี๋ยวไหม ข้าวนะคะ ข้าวเหรอคะ
อันนี้จะเข้า
กินอะไรอ่ะ กินอะไรดี
ไม่รู้เดินไปดูข้างในกันก็ได้ปะ ไม่ว่ากัน หิวแล้วเหรอ เดินไปดูข้างในก่อนก็ได้ มันมีที่กินหรือเปล่า โอ้โห
เดินเข้าไปแล้วก็ไม่ว่าไม่เสียเขาก็ได้กิน
ก็จะเพิ่งไหว้เนาะก็เดินไป ตลาดนั่นไงโซนตลาดนั่นไง แดดยังร้อนอยู่เลย
ร้อนมันเย็นตอนไหนแล้วเธอ
ไหว้ก็ไหว้ไม่ได้ว่าอะไรนี่
เรียกร้านกาแฟ มีร้านคาเฟ่ด้วย
ร้านกาแฟ
เดี๋ยวเรามานั่งกินกันดีกว่า ชิวๆคนละแก้ว
ตอนนี้เรากำลัง เข้าไปบริเวณวัดนะฮะ อันนี้เป็นด้านด้านข้างอ่ะ ด้านข้างวัดจุฬามณีนะ
เอาไปก่อนไปก่อน
โอเค อ๋อหินในรองเท้าเหรอ
อุ้มเลยอุ้ม
โอ้แดดร้อนมาก ฝั่งนี้จะเป็นอะไร
เอาไปโน่นก่อนไหมข้างหลังอะ
ฝั่งนี้จะเป็นรูป
ข้างหน้านะ อันนี้จะเป็นองค์ใหม่ไงที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยใช่
องค์ใหม่อ่ะ
เราไปไหว้ตรงโน้นก่อนแล้วเราค่อยมาไหว้ตรงนี้
รูปปั้นนะฮะ รูปปั้นอะไรนะ
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณโนนะฮะ อันนี้เป็นรูป ปั้น ที่สร้างขึ้นใหม่นะฮะ
กินอะไรอ่ะ เดินตรงนู้นเหรอ
ตอนนี้เราไปหาอะไรกินก่อนนะฮะ ตอนนี้กี่โมงแล้วนี่
บ่ายสอง
บ่ายสองแล้วนะฮะยังไม่ได้กินอะไรเลย
บ่ายสองโมง
เดี๋ยวไปหากินข้าวกันฮะ นี่เป็นร้านค้าภายในบริเวณวัดจุฬามณีนะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นคนที่มารอไหว้ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะฮะฝั่งนี้ คนเยอะเหมือนกันนะวันอาทิตย์ นะครับ คนมาเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ตอนกลางวันนะ ถ้าตอนเย็นคนน่าจะเยอะกว่านี้
อะไรฝั่งนี้มีอะไรอ่ะ ฝั่งนี้เราไม่ได้เดินมาเนี่ย
ที่นี่ไหว้อะไร บรรยากาศนะฮะ
ขอแล้วก็หวานทุกทีเลย ตกกระขับไล่อุ่นก็มา
หาอะไรกินก่อนนะฮะ รีวิวหน่อย
นี่หนูน้ำซื้อไปยัง
ซื้อแล้วค่ะ
ซื้อแล้วครับ นี่คือหอยทอด
หอยทอด
อันนี้ผัดไทย
ค่ะ
ไปนั่งกินที่ไหนครับเนี่ย
ไม่รู้เลย
ลมตรงไหนก็เอาแล้วลูก
ไป
ค่ะ
หอยทอด กับผัดไทย
อะไรนะจ๊ะ
จัดไปหาที่นั่งกินกันฮะ
เจ๊หนูเอาผัดไทยสองห่อจ้ะเจ๊
หอยทอดนะ ได้เลย
อันนี้ผัดไทย
นี่เป็นผัดไทยครับ
ลูกชิ้น
เดี๋ยวกินข้าวกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะ ตอนนี้แดดร้อนมากกลางวัน บริเวณรอบๆฮะ ครับ อันนี้บริเวณด้านหน้านะครับ ทางเข้ามาเป็น ลานจอดรถนะฮะ ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะฮะ กว้างนะฮะเป็นลานจอดรถสร้างใหม่ฮะ ใครไม่อยากเสียค่าจอดก็มาจอดฟรีได้นะฮะ เป็นด้านทางเข้าหน้าวัดจุฬามณีนะฮะ นี่เป็นด้านหน้านะฮะ
เดี๋ยวรอครับ
บรรยากาศภายในวัดนะฮะตอนนี้บ่ายสามโมงนะฮะ วันอาทิตย์ฮะคนมาเยอะแล้วฮะ ฝั่งนี้เป็นร้านค้านะฮะ ค้าเยอะมาก
คือน้ำ
ครับตอนนี้เราอยู่ทางเข้านะฮะ บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะฮะ เพื่อไปสักการะไปไหว้ องค์ท้าวเวสสุวรรณกันนะฮะ บริเวณนี้จะเป็นจุด บูชาดอกไม้ธูปเทียนกันนะฮะ คนก็จะเยอะเป็นพิเศษนะฮะ
โยมที่อยู่ด้านนอกก็มาด้านในเลยโยมเดินตรงมาเลยเดินตรงมา มาดอกไม้ธูปเทียนตามศรัทธาในท่านนี้โยม เดินตรงเข้ามาอีกโยม เดินตรงเข้ามาเลยนะ ดอกไม้ธูปเทียนเดินตรงเข้ามา เรามีจำหน่ายอยู่สามที่เลยโยมดูได้นะ โยมตรงปากประตูเดินเข้ามานี่เนี่ยเห็นพี่พี่พี่เรียกไหมปากมือเรียกอยู่ นี่โยมเดินเดินตรงมาเดินตรงมาเดินตรงมาเลย เดินตรงมาด้านใน นี่นี่ตัวนี้เลยเนี่ยดอกไม้ มาตรงนี้ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้โยมมาตรงนี้เลยเดินเข้ามา โยมเดินเข้ามาเลย เดินเข้ามาได้ยี่สิบบาทด้านหน้าก็เป็นเทียนรถรถอยู่แค่ห้าสิบบาท ถ้าโยมจะทำบุญดอกไม้กับก็ห้าสิบบาทเลยโยมนะห้าสิบบาทก็เลือกได้เลยโยม ธูปเทียนตามศรัทธาด้านหน้าโยมนะ โยมจะก่อน
อันนี้เป็นบริเวณ ด้านหน้านะฮะก่อนเข้าไปสักการะไหว้ องค์ท้าวเวสสุวรรณโณนะฮะ คนก็ซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะฮะ เพื่อต่อคิวเข้าไปสักการะไปไหว้ ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ คนเยอะมากครับ
ยิ้มมันออกนอกผมเขายางสวนเนี่ย แม่นบอกผมออกยางไปของผมง่ายกว่า
ตอนนี้เวลาบ่ายสามหน่อยๆนะฮะแดดร้อนมากแต่คนยังแน่นอยู่เลยนะครับ เขาบอกว่าถ้า ตอนเย็นนะคนจะเยอะ
อ่าตรงนี้ก็ได้
ได้มาแล้วฮะ ดอกไม้ธูปเทียน เป็นดอกกุหลาบนะฮะ ใช่ไหม
ก็มีแบงค์ยี่สิบอีกไหมใส่ใช่ดอกกุหลาบ
ครับที่นี่ว้าไหว้ ท้าวเวสสุวรรณนะเขาจะใช้ดอกกุหลาบสีแดงครับ เดี๋ยวเราได้กุหลาบมาแล้วเดี๋ยวไปไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณกันครับ
อันนี้ใส่ใส่แบงค์ด้วยนะ ไปไปจุดเทียน
ไป
เทียนสะดอกก็ เดี๋ยวไปจุดเทียนก่อนนะ
ตอนนี้เราจะไปไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณกันครับ
โทษนะคะขอโทษนะคะ
พี่
ยังไม่ได้ใส่อันนี้เลย
ฮัลโหล
ด้านไหนก็ได้โยม ด้านนี้โยมที่อาตมาโยมมาด้านนี้จะได้ไม่มีอะไร ด้านนี้โยมมาด้านนั้นได้เลย ด้านนั้นได้เลยโยมขอน้ำขอดอกไม้โยมขอน้ำ
ทำไมค่อยดูร้อนกว่าคนอื่นเขาจังเลยวะ ร้อนมาก หาไม้หัวกันเด้อ
เข้ามาในซอย เข้ามาซอยสุดซอย
วางมอเตอร์ไซค์ด้วยครับขยับหลบมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ ไปไหว้เสร็จเรียบร้อยจากตรงนี้องค์ใหญ่หลังโบสถ์นะครับท้าวเวสสุวรรณจุดที่สององค์ใหญ่ที่สุดในวัดห้าเมตรห้าสิบสี่เซนอยู่หลังโบสถ์นะ
บริเวณนี้เป็นจุดเช่าบูชาเหรียญนะฮะ
อยู่ไหน เขาบอกว่า เหรียญอ่ะเหรียญคู่ละห้าร้อย เป็นคู่ละพัน เราองค์ละห้าร้อย ไม่องค์เดียวก็ห้าร้อย ตรงนี้เขาเป็นเช่าไอ้ซื้อที่ดินถวายวัดซื้อไหมล่ะ ตัวมันใหญ่ที่เนี่ยใหญ่
ครับหลังจากเราไหว้ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ องค์แรกใช่ไหม เป็นไหว้องค์แรกที่สร้าง ก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปดูองค์ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะฮะ องค์นี้จะใหญ่มากนะฮะ เมื่อกี้เป็นองค์แรกที่สร้างนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ องค์ที่สร้างขึ้นมาใหม่กันนะฮะ ซึ่งอยู่อีกด้านของ บริเวณวัดนะฮะ เดี๋ยวเราจะไป ไหว้อีกด้านหนึ่งนะครับ